และชุดต่อไปนะคะจะเป็นชุดของทายาทหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คุณธารินีธนธรรมทวี คุณพิมวณีธนธรรมทวีจากร้าน pimnat ของชำร่วยค่ะ คุณจักริดโอสายไทยน้องอาร์ตร้านเสียงไทยแลนด์คุณณัฐวดีโอสายไทยน้องเอลฟ์ค่ะเสียงไทยแลนด์ค่ะ คุณณัฐพลธนสิกานนท์คุณนัทค่ะ คุณดุจเดือนตั้งอารีอรุณคุณมิ้วนิสิตแพทย์ชั้นปี 4 ศูนย์แพทยศาสตร์ชั้นคลินิกโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ คู่ที่ 4ค่ะ